สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยี่ ยี่สิบปีแล้วครับ
ครับ
เป็นไงฮะการเดินทาง
พูดถึงการเออทำไมถึงกลับมา
ทำไมถึงกลับมา
ทำไมถึงกลับมาที่เดิม
เหมือนเหมือนเขาถามว่ากลับมาทำไม
ไม่หมายถึงว่าเออมันเป็น
โอเค
ก็มัน
โปรเจกต์
ตำนาน
มัน
นี้มันเริ่มมาได้ยังไงพี่ยี่สิบปี
อ๋อฮะ
คือจริงๆอ่ะแฟนฉันน่ะเป็นหนังที่ทุกปีที่มีการครบรอบอ่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยครับพวกเราผู้กำกับนักแสดงอ่ะปกติจะนัดเจอกันอยู่แล้ว เจอกันทุกปีทุกปีมาตลอด แต่ว่าพอมันนับเลขมาได้ถึงปีที่ ยี่สิบอ่ะก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้มันพิเศษนิดนึง แล้วก็ประกอบกับทาง จี ดี เอช เองอ่ะก็เห็นความสำคัญของหนังเรื่องนี้ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งบริษัท จี ที เอช เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้มันเป็นวาระขึ้นมานิดนึงอะครับ ก็เลยเกิดความคิดที่จะ remaster ตัวหนังเอากลับมาฉายที่โรงใหม่ เพราะว่าเราไปค้นพบว่าไอ้ตัวฟิล์มที่เก็บไว้อะยุคนี้พอมันเป็นดิจิตอลหมดแล้วเนาะมันเอาฟิล์มกลับมาฉายก็ไม่ได้ ส่วนไอ้ master ที่เคยอยู่ใน ดี วี ดี หรืออยู่ใน streaming platform อะเราไปค้นพบว่ามันก็ไม่ชัดพอที่จะเอามาขึ้นฉายในโรงภาพยนตร์บนจอใหญ่ ก็เลยต้องเกิดการ remaster สแกนฟิล์มทำ process post ต่างๆนานาเพื่อให้มันกลับมาสวยงามอีกครั้งครับ
กระบวนการการทำมันยุ่งยากไหม
ยากไหม
ยากนะฮะ หมายถึงว่าแล้วใช้สตางค์พอสมควรเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าใจว่าเออมันไม่ใช่ว่าหนังทุกเรื่องจะเอามา remaster ได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีต้นทุนมีกระบวนการที่ซับซ้อนเหมือนกันฮะ คือทั้งสแกนฟิล์มเอยมานั่งลบฝุ่น มานั่งแก้สี มานั่ง balance เสียงใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
อันนี้มันเป็นระบบ โฟร์ เค หรือว่าเป็น
โฟร์ เค เป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น maximum quality ซึ่งได้กับโรงที่ฉาย โฟร์ เค ฉาย โฟร์ เค นะ ไม่ใช่ทุกโรงต้องบอกก่อนว่าโรงไหนที่ดูเป็น โฟร์ เค ได้ก็จะเห็น quality โฟร์ เค แต่โรงไหนที่เป็น ทู เค ปกติก็จะเป็น ทู เค
คือคุณภาพมันจะได้ออกมาประมาณ โฟร์ เค เลยเหรอครับจากก่อนก่อนหน้านี้ที่
เป็นฟิล์ม
ต้นฉบับมันอาจจะไม่ใช่ โฟร์ เค แต่พอเราต้องมาทำเป็น โฟร์ เค มันจะต้อง
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะ quality ของฟิล์มอ่ะมันมากกว่า โฟร์ เค นะ ความละเอียดของฟิล์มอ่ะมันสูงกว่ากว่า โฟร์ เค อีก ไอ้ดิจิตอลเนี่ยมันไล่ตามความชัดของฟิล์มไปเรื่อยๆ แต่ว่าไอ้ฟิล์มต้นฉบับอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันมันเก็บไว้เป็น master ที่เอามาฉายไม่ได้ละ แต่ถามว่า quality สูงสุดอ่ะผมว่าเบอร์เบอร์ฟิล์มอ่ะทำให้ชัดจริงๆอ่ะไปถึง แปด เค ก็อาจจะยังได้เลย แต่ว่าณตอนนี้โรงหนัง quality มัน maximum ที่ โฟร์ เค
อ่ะและในส่วนเนื้อหาล่ะครับผมมันจะมีเพิ่มเติมหรือว่ามันจะคงเป็นบทอันเดิมเลยหรือว่ายังไง
อ่ะพี่บอลเสริมบ้างเนื้อหา
จะมีซีนที่แบบไม่เคยได้เห็นไหมฮะ
จริงๆเรารู้เรารู้สึกว่าอยากให้คนดูได้รู้สึกย้อนไปเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เคยดูกับใครเคยทำอะไรยังไงเนี่ย ได้มีความรู้สึกนั้นเราเลยพยายามไม่เปลี่ยนอะไรเลย ในเชิงเนื้อหานะให้มันเป็นเหมือนเหมือนได้ย้อนเวลาไป ยี่สิบ ปีครั้งที่ได้ดูแฟนฉันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอตอนได้ดูจริง ๆ กับ original กับที่แบบทำใหม่ มันความรู้สึกมันเป็นไงฮะมันต่างกันไหมพี่
มันจะต่างมันต่างไหมพอเราได้ดูแล้วพอมันได้ขึ้นจอใหญ่ในระบบ
โอ้คือต้อง อ่าเรียนตามตรงว่าไม่ได้ดูในจอใหญ่มานานมากแล้วครับดูใน สตรีมมิ่งแล้วผมก็เชื่อว่าเด็กๆบางคนก็คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ สอง ด้วย เพราะว่าหนังมันช้า
หมายถึงรูดดูอย่างเงี้ย
รูดดู หนึ่งจุด ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า สอง คือเดี๋ยวนี้เขาชอบดูเร็วๆ
Speed speed
ใช่ไหมฮะ
speed speed
มันก็มันก็ไม่ได้ feel เหมือนไงผมผมได้กลับไปดู ตอนที่เรา remaster ในในโรงหนังนะครับ รู้สึกว่าแบบ พอเสียงมันเต็มๆพอภาพมันชัดแล้วมันก็ มันก็ทำให้เราย้อนกลับไปได้จริง ๆ นะฮะสำหรับคนที่เคยดูแล้วว่าผมรู้สึกว่า ถ้าไม่ดูมานานเนี่ยมันจะย้อนกลับไปได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกอะไรมันทดแทนการดูในโรงได้อะ ระบบเสียงระบบภาพต่างๆ บรรยากาศอย่างเงี้ยฮะป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนดูดูอยู่บ้านนะครับ
แล้วก็ผมเสริมนิดนึงฮะมันมีการซ่อมแซมในเชิงเทคนิคบางส่วน เช่นสีของภาพ บางบางภาพ การลบเงา reflect ในกระจกต่างๆ ที่พศนั้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะเราไม่สามารถมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่จะลบพวก reflect ต่างๆ ได้ ก็มีการจัดการเรื่องภาพ บางส่วน ส่วนเรื่องเสียงอ่ะก็มีการ balance เสียง mix เสียงใหม่ทำให้เขาเรียกอะไรเสียง dialogue บางช่วงชัดขึ้น เสียงเพลงมันอิ่มขึ้นชัดขึ้นอะไรเงี้ย เพราะงั้นในในแง่ของอรรถรสอ่ะผมเชื่อว่าน่าน่าจะดีขึ้น บวกกับตอนท้ายเรามีทำเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ เป็นแบบความรู้สึกดีตอนท้าย แต่นี้ขอยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก
อ่า อาจจะมีเพิ่มเติมมาให้นิดหน่อย
อ่าต้องรอดูต้องรอดูต้องเข้าไป
ต้องรอดูรอดู
อ๋อคือเปลี่ยนตอนจบเปลี่ยนตอนจบ
ในโรง ต้องรอดูรอดู
มันเหมือนกับว่าที่เขาบอกว่า
รอดูรอดู
อย่าเพิ่งลุกนะครับ
จากเก้าอี้
อ่
อ๋อ
เหมือนมาเว
า
ล
end credit ไอ
เวเวลาเวลามาเวลอะไรอย่างเงี้ย
คือ
แต่
อ๋อหนัง
จะจะต้อง
เนื้อหา
มาเวล
ใช้เวลาในในโรงนานกว่าเดิมอีกนิดนึงครับ
อ่า
แต่
แต่เนื้อหาคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยที่
ไม่ไม่มี
ไม่ครับ
ประกาศ
อ่า
มีของแถมนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ของแถมนิดหน่อย
งั้นก็อยากให้ผู้กำกับพูดถึงนักแสดงแต่ละคนในความทรงจำเอาแต่ละคนที่เรารู้สึกว่า อืม
อ่าเริ่มจาก
จะไม่เคยลืม
จำไม่เคยลืมในแบบว่า
<laughs> ตอนถ่ายทำ
จริงๆ ผมจำได้ยัน ตัวประกอบเลยอะฮะ <laughs> คือมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็น first cut ของเรานะมันแบบมันจะลึกมันจะแบบทุกอย่างมันจะเออเรายังจำชื่อคนได้อะไรเงี้ยเวลา เนี่ยอย่างที่ที่กลับมาดูรี ดูดูเช็คเช็คงานก่อนที่จะออกมา release เราก็เฮ้ยเราก็จะเราไม่ได้สนใจเนื้อหาเราแบบเอ้ยคนนี้ตอนนี้มันไปไปไหนแล้วว่าตอนนี้คนนี้มันทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆจำได้หมดเลยแล้วก็ รู้สึกว่ามันมันเป็นองค์ประกอบที่ ที่เราเรามีความสุขกับมันไม่ได้อยากอยากที่จะแบบต้องแบบว่าแบบนึกถึงใครเป็นพิเศษอะไรเงี้ยครับมันขาดใครไปไม่ได้นะมันมีความเป็นทีมอะไรเงี้ยครับ
พูดถึง ชลิน
ก็เมื่อ เมื่อกี้ อยู่ในห้องครับแล้วก็เห็นนักแสดงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หมดอะไรอย่างเงี้ยบางคนไม่ได้เจอกันตั้งแต่ วันยี่สิบปีที่แล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า แม้ภายนอกเขาจะดูเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังเห็นเรายังเห็น
น้อยหนาคนเดิม
เออเหมือนในเจี๊ยบในในหนังเลยครับน้อยหนาคนเดิมคุณพ่อคุณแม่คนเดิมหรือแม้กระทั่ง เด็กตัวตัวประกอบเล็กๆน้อยๆแก๊งเพื่อนแก๊งแก๊งเพื่อนผู้ชายแก๊งเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมมันก็ยังเหมือนเดิมในกาลเวลาและเป็นเช่นนั้นตลอดไป
<laughs> ก็อย่างแจ็คเนี่ยเราเห็นเขามาตลอดเนาะตั้งแต่ตั้งแต่หนังแฟนฉันนะผมว่าแจ็คไม่เคยไม่เคยหายไปจากวงการเลยเราก็จะจะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่อาจจะไม่ได้แปลกใจกับแจ็คเท่าไหร่เพราะเราเห็นความพัฒนาการของเขามาตลอด แต่อย่างอย่างเด็กคนอื่นๆอ่ะผมว่า เราคิดถึงเราอยากเห็นเขาอีกครั้งอย่างแน็กแน็กอย่างสำหรับผมอะแน็กอะ คือส่วนตัวพอรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอะจะเข้าใจได้ว่าธรรมชาติเขามีความ artist มีความแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีบุคลิกที่โดดเด่นของเขาอยู่เราก็รู้สึกว่าดีใจกับการเติบโตของเขาในวันนี้อะไรเงี้ยแล้ววันนี้ต้องยอมรับว่าแน็กเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีเป็นคนของประชาชนมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยก็ดีใจกับกับทั้งแน็กแล้วก็โฟกัสนะครับ
ผมผมว่าภูมิใจในตัวแน็กมากนะ เพราะแน็กเนี่ยเขารักสัตว์มาตั้งแต่เด็กแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะ
ขนาดนี้
เอาตัวเงินตัวทองมาเล่น เอ็ม วี อ่ะ
เออนึกจะเต็มที่แค่หมาแมว
คือเขาไปไกลมาก คือเหมือนกับว่าเหมือนเขา เขาไปไกลกว่าสังคมนานมากแล้วอ่ะเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาก็นำสังคมไปไกลมาก จนวันนี้สังคมตามเขาทันแล้ว จนสังคมรู้แล้วว่าเขาเป็นยังไง
ยอมรับกันละ
สังคมยอมรับคือเขาเขามาไกลกว่าคนอื่นอ่ะพอพอตามทันปุ๊บเขาก็กลายเป็นคนเท่ทันที อันนี้แน็กกลายเป็นคนเท่ไปแล้ว
อ่ะอันพี่มาไม่พูดถึงแจ็คหน่อยเหรอครับเราสนิทเราเป็นคนปลุกปั้นเขามา
เป็นคนนำเขาเข้าสู่วงการ
เออ
คือแจ็คเนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะคิดว่าเลวเล่นๆ
แล้วตอนแล้วโตอ่ะ
ไม่ใช่การแสดงเหรอ
ไม่ใช่การแสดงคือแบบ คือแบบ ต่อหน้าคนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเรามาพูดมันก็จะเหมือนคนดีถูกป่ะ
อ่าอ่า
มันจะเหมือนคนดีมันจะเหมือนแบบโอเคแคร์อะไรเงี้ยแล้วก็ทำมันพูดหยาบเพื่อให้ทุกคนตลกไง
อ่าอ่าอ่า อ่าจริงๆแล้ว
แต่จริงหยาบจริงเลวจริง แต่ว่าเราไม่เคยเห็นแค่นี้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องตัดนะ
ก็คือศาสตร์ก็คือศาสตร์ตั้งต้นเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วศาสตร์ตั้งต้นเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถ้าสารตั้งต้นเป็นอย่างนั้นมาจากพวกเราอะ จะตอบไม่ได้กันตอบไม่ได้
เออ
แต่แต่แต่แจ็คก็ถือว่าเป็นคือเมื่อก่อนน่ะ แจ็คก็คือเด็กๆใช่ไหมครับเด็กๆเดี๋ยวนี้ผมทำงานกับแจ็คอะดาราที่ ที่เป็นพระเอกนางเอกเรียกแจ็คว่าพี่แจ็คหมดแล้วอะ
เออ
เป็นคนที่อยู่ในวงการมานานแล้วเหมือนกันนะ
เออควรจะอยู่ต่อ
คือไม่รู้จะไปมันควรจะไปได้แล้วล่ะ
รุ่นใหญ่แล้ว
ควรจะเป็นตำนานได้แล้ว
ใช่ใช่
เอออ่ะสุดท้ายเราให้ฝากคนที่ยังไม่เคยดูหรือว่าเด็กยุคใหม่ที่รู้สึกว่าไม่รู้จักแฟนฉันวันนี้ก็ได้รู้จักแล้ว
ทีเดียวแล้วกันทีเดียว
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวขอพูดอะไรหนึ่ง
ได้
คือคือผมอะ ผมได้ยินคำถามแรกใช่ไหมว่าว่าทำไมถึงทำไมถึง เอาแฟนฉันกลับมาฉายใหม่
เอากลับมา
จริงผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามาฉายใหม่ด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกันนะแต่วันนี้มาเนี่ยเห็นกล้องเห็นไมค์อ่ะผมเขารู้ผมรู้แล้ว ว่าทำไมเราต้องกลับมาฉายใหม่
เพราะอะไรพี่
เพราะว่ามีคนสนใจแบบนี้ไง
อ๋อ
ไม่มีคนอยากดูไง
อ๋อคำถามแรกมากับคำถามสุดท้ายโอเคจบ
วงกลมพอดี
อ่ะพี่เดียว
ผมว่ามัน
ขายของ
มัน แฟนฉันมันคือความคิดถึงอะครับ ผมว่าเป็นหนังที่ ต้องเรียกว่าคนเกือบทั้งประเทศรู้จักเนาะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ได้ได้ดูสิ่งนี้มาหมดแล้ว แต่ผมว่าการเอากลับมาเข้าโรงครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การดูเนื้อหาดูคอนเทนต์ว่าหนังมันจะจบยังไง แต่มันคือการรำลึกถึงความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยรู้สึกดีกับเรื่องราวที่อยู่ข้างในนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะความทรงจำในวัยเด็กอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ relate กับคนทุกคนเนาะใครๆก็มีความทรงจำที่สวยงามในวัยเด็ก เพราะนั้นก็อยากให้ เอ่อทั้งคนที่เคยดูมาก่อน หรือคนที่ไม่เคยดูเนี่ยมาสัมผัสประสบการณ์ความทรงจำดีๆ เหล่านี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปก่อนครับทุกคนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะ